การลดน้ำหนักกับการสร้างกล้ามเนื้อลดไขมันแตกต่างกันยังไงแบบไหนดีกว่ากันคลิปนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับอันดับแรกก็จะมาพูดกันถึงการลดน้ำหนักก่อนการลดน้ำหนักคือการทำยังไงก็ได้เพื่อให้น้ำหนักตัวลดลงไม่ว่าจะเป็นการอดอาหารการกินแคลอรี่ที่ต่ำจนถึงต่ำมากๆหรือการออกกำลังกายหนักมากๆโดยเน้นไปที่การทำ cardio ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งกระโดดเชือกว่ายน้ำปั่นจักรยานโดยที่คนกลุ่มนี้มักจะสนใจแต่ตัวเลขบนตาชั่งไม่ได้สนใจว่าสิ่งที่ลดไปจะเป็นมวลไขมันกล้ามเนื้อหรือแม้กระทั่งมวลกระดูกผลที่ได้ก็คือผอมลงจริงๆครับแต่กลุ่มนี้มักจะประสบกับปัญหาผิวหนังหย่อนคล้อยตัวเหลวไม่กระชับและสิ่งที่คนกลุ่มนี้มักจะมีโอกาสเจอในอนาคตก็คือการโยโย่เมื่อกลับมากินเยอะขึ้นเนื่องจากกล้ามเนื้อในร่างกายลดลงเป็นจำนวนมากจากการอดอาหารบวกกับการออกกำลังกายประเภท cardio ที่มากไปข้อดีสำหรับวิธีนี้คือจะเห็นผลค่อนข้างเร็วทำเพียงแค่ 2-3 สัปดาห์ก็สามารถเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงได้แล้วครับซึ่งจะแตกต่างกับกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มคนที่ใช้วิธีในการสร้างกล้ามเนื้อเพื่อลดไขมันคนกลุ่มนี้จะเน้นไปที่การ weight training ถึง 80% มีการคุมอาหารการคุมอาหารในที่นี้ไม่ใช่การอดนะครับแต่เป็นการคำนวณสารอาหารไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเพื่อให้สอดคล้องกับการฝึกหรือว่ากิจกรรมที่ต้องทำในแต่ละวันวิธีนี้ค่อนข้างจะเห็นผลช้าครับใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ 2-3 เดือนขึ้นไปถึงจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนคนกลุ่มนี้จะไม่ได้สนใจตัวเลขบนตราชั่งนะครับแต่จะสนใจรูปร่างของตัวเองจากสายตาตัวเองนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ไขมันของร่างกายกลุ่มนี้จะค่อนข้างเหนื่อยนะแต่คุ้มค่ามากในระยะยาวครับเพราะโอกาสที่จะกลับมาโยโย่ค่อนข้างจะยากกว่ากลุ่มแรกเนื่องจากปริมาณกล้ามเนื้อและระบบเผาผลาญที่สูงขึ้นทั้งสองกลุ่มนี้มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะครับใครจะใช้วิธีไหนเนี่ยอันนี้แล้วแต่เราเลยแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ากลุ่มไหนดีกว่ากันลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปหน่อยครับ